เย้ วันนี้มาอยู่กับเกม Grief Syndrome มุมมอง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  เกมนี้เข้าใจว่าหลายคนคงเคยเล่นกันแล้วนะคะขี้เกียจพูด เล่นเลยละกัน วันนี้เล่นมาหลายแลบแล้วก็เลือกได้ว่าจะเล่นแลบไหนนะคะ ก็เอาแลบ5แล้วกันกำลังดี กดไงวะ ลืม เย้ stage แรก บอสชื่อ Gertrud Gertrud อะไรสักอย่างช่างมันเถอะ โอเคมาแนะนำตัวละครกันค่ะ ก็ อันนี้ตัวนี้เลยอาเคมิ homura ถ้าไม่ตายเอ้ยไม่ใช่ อาวุธส่วนใหญ่จะเป็นออกแนวพวกปืนอาวุธสงครามปืนใหญ่บาซูก้า blah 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 แล้วก็ถ้าไม่ตายคือการหยุดเวลา นี่ซากุระ kyoko อาวุธเป็นหอกถ้าไม่ตายก็คือการ skill อะไรวะโจมตีคู่ต่อสู้แบบเป็น รูปตารางหมากรุกอะซึ่งแบบ ฟันธรรมดาแรงกว่า อันนี้ คานาเมะ madoka ค่ะ เป็นนางเอกของเรื่องบรีบรีอาวุธที่ใช้คือธนู ถ้าไม่ตายมันยิงธนูจากฟ้า เป็นฝูง เป็นเยอะ
madoka รู้ว่าชอบกินอะไร madoka
ๆ ชอบกินอะไร
ทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง
ทินเนอร์ใส่น้ำแข็ง ลืมบอกกับตัวนี้พลังเยอะสุดเพราะมันกินดินเนอร์ใส่น้ำแข็งเกี่ยวไหมเนี่ยเฮ้อันนี้ โทโมเอะ mami อาวุธเป็นปืน ถ้าไม่ตายคือปืนใหญ่เหมือนนมเธอทุย อันนี้มิกิ sayaka ค่ะอาวุธเป็นดาบถ้าไม่ตายเป็น skill จืดจางวิ่งผ่านศัตรูโดยไม่โดนฟันโอเคแต่แรกเราจะใช้เจ mami แล้วกันนะคะ อันนี้คือนางคิวเบ ใครดูอนิเมะจะเกลียดมันมาก แนะนำให้ไปดูกัน ซึ้งอย่าบอกใคร โหลดนานแท้เรา มาแล้ว เย่ถ้าโจมตีหลักๆก็จะมีอันนี้ค่ะโจมตีเบา อันนี้โจมตีแรงชาร์จได้ของ mami บางคนก็ชาร์จได้บางคนก็ชาร์จไม่ได้ค่ะนี่กระโดด ตัวเพชรสีเหลืองๆอันนั้นคือเขาเรียกว่า soul gem ค่ะเป็นพลังชีวิต ถ้าหลอดเลือดเขียวๆตรงของเราตรงนั้นมันลดไปมันจะดึงพลังจาก soul gem ของเรามา ถ้า soul gem หมดก็ตาย ไป เอาไปกิน monster ด่านนี้เป็นลุงหนวดทำสวน ที่ตูดเป็นผีเสื้อ ใช่ อัพเวลแล้วยิ่งเวลมากพลังโจมตีเราก็ยิ่งมากค่ะ ตามเวล แลบหลังๆจะอัพเวลเร็วกว่าแลบแรกๆอันนี้เราเล่นแลบ5ก็ระดับหนึ่ง ถ้าใครเล่นไปนานๆแล้วเจอแบบแลบหลังๆประมาณแลบ100ขึ้นนะ คือมอนธรรมดาตีทีแล้วก็ตายแล้วอะ แลบนิดหน่อย นั่นอัพเวลไอ้นี่นี่หิ่งห้อยเปล่งแสง ขว้างกันไกล Hit you with a scissor again and again and again again กันไกลปลิวตามตัวได้ด้วยอ่ะ นี่สังเกตเวลาเจ๊แกวิ่งนมมันจะดึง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  โอ๊ย อุ้ย มาดิมาดิ มาเลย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  ต้องมีป้ายบอกทางนะ เย่ โอ้สกอร์เลขสวย1999ตัวนี้ต้องยิงขึ้นข้างบนเพราะมันลอยอยู่ข้างบนไม่ต้องบอกก็ได้มั้ง
เฮ้ยมาวันนี้มันไม่เด่นเลย เออไม่เด่น
ถ้ามีทินเนอร์ใส่น้ำแข็งก็คงจะดีจะได้เป็นอมตะไม่ต้องมาสู้ อย่างนี้
เฮ้ยได้ไป
ตีแม่งโอ๊ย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 
ได้มาข้อแรกได้ไป3 คะแนน
รำคาญนี่ตัวกระดิ่งกุ้งกิ้งนี่จังเลยอะ ป๊อตมันจะลอยอยู่บนฟ้าดีนะกูบินได้ ยังไม่โดน มาดิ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 
นี่เป็นผัก
Run for your life ตุ๋ยหลังหมอ ฟอสอ่ะ ฟอสตุงเบย นี่เอาเวลอีกแล้วเวล11แล้ว บอสเวลเท่าไหร่วะแลบ5เดี๋ยวไปดูรอดู ทำอะไร ขึ้นฟ้าไม่ถึงอีกโอ้ ช่างแม่ง ลุงหนวดเอายิเลตไปโกนหนวดไหม โชว์โอ๊ย
มา ก็ ได้แล้วค่ะ
ปิวไปเลย กระดิ่งกุ้งกิ้ง นี้เรามีวิธีคือล่อมันออกมาแล้วก็ชาร์จแล้วก็ยิงมันทีเดียว เวลยังไม่เยอะยิงไม่แรงเลย กระตุก ออกมาเยอะทำไมกระตุก เฮ้ยกระตุก ใช่โซเจมไม่เอาไม่เอาไม่เอา ลืมบอกค่ะโซเจมของแต่ละตัวไม่เท่ากันในหัวชมพู madoka แต่โซเจมเยอะสุด ประมาณ30,000กว่ายิ่งเท่าเวลเยอะๆโซเจมก็ยิ่งเพิ่มก็เยอะกว่าเดิมอีก อึดโคตร แต่ก็เคยเล่นมันตายมาแล้วอยู่ดี
ไม่เป็น ของใครนะ
เลย
รอบนะเดิม ก็ถึงเข้าเลย บอกเลยเกมนี้เป็น
เมื่อไหร่จะถึงบอสวะลุงหัวต้นไม้
เกมเปิดตัว ไทย อันที่นี้
เหมือนอีฟเลยอะ เกลียดตัวนี้มากมันจะกลายเป็นหนามกันเราไม่ให้เดิน
เฮ้ยฟังโอ้โห
โดดไงวะกดผิดปุ๊บ
เอาต่อครับ
โอ้ยเหน็บกินมือ
หน้า
ตกอีกแล้วออกมาเยอะทำไม ออกมาเยอะเครื่องกูกระตุก กลับเข้ารูไปเข้ารูไปไอ้หนวดเอ้ย
อะไรนะ
เออ
ตอนที่
ลื่นละ ลื่นยังวะนมดึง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 
ถามว่า เราจะเปิดช่วงนี้ช่วงไหน ถามว่า คลิปนั้นคือคลิปของใครชื่อคลิปอะไร
ยิงแม่งโอ้
คลิปของใครชื่อคลิปอะไร
กระตุกอีกแล้วอะอะไรวะ กระตุกเพราะอีหนามนี่หรือเปล่า มันกระตุก
ว่า
กระตุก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 มาทำไม ก็ขยับไปยากอะไรก็ยิงยิงยิง เล่นเองขำเอง ไอสัตว์อ้า ใช่กระตุกเพราะไอ้หนามนี่แน่เลย เมื่อไหร่จะถึงบอสกี่นาทีแล้ววะ จะพยายามเล่นให้ด่านหนึ่งไม่เกิน5 นาทีพยายามอะนะ โอเคโจมตีเบาเหมาะกับโจมตีระยะใกล้ค่ะมันจะอัดศัตรูแรงดี
ไปที่อะไรนะ
อันนู้นมันเหมือนยิงไกลๆอ่ะ อัดใกล้ๆไม่ค่อยจะโดนเท่าไหร่ปืนมันยาว ได้ข่าวว่าปืนมันก็ยาวเท่ากัน อ้าย ชาตูมโชว์ฟันดำทำไมไอ้ลุงหนวดหัดแปรงฟันซะบ้างอย่ามัวแต่เคี้ยวมาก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  ไป มาถึงบอสอยู่แล้วโซเทียมดำโซเทียมดำตายไม่ได้เล่นนาน
ที่อะไรครับ
โซเทียมดำถ้ามันดำหมดเราก็จะตายอ่ะง่ายๆ
ที่เท่าไหร่ครับ
โอ้ แม่
แล้วโอ้ได้ไปเลย5 คะแนนครับ
เจอบอสแล้ว บอสหน้าตาเหมือนแมง ไม่ใช่แมงกะพรุนเขาเรียกตัวอะไรนะ เม่นอะไรสักอย่างไม่ใช่เม่นไม่ใช่ตุ่นตุ่นตัวตุ่น อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวลม อยากโตท่าไม้ตายว่ะแต่กลัวมันกินเลือดถ้าไม้ตาย ถ้ายิ่งแรงมันก็ยิ่งแดกเลือดเราอะค่ะ ถ้าเราโดนโจมตีตอนที่ใช้ท่าไม้ตายอะ มันจะกินเลือดเราเข้าไปด้วยถ้าไม่โดนก็ไม่เป็นไร เกือบ เกลียดจุงเบย อย่านะ อย่า อุ้ยอ๋อ โดนทับเหรอตัวมันก็ไม่ได้เบาเลย ดีนะ mami ลอยได้เย่
ต่อแล้ว ไปแล้ว คิดว่า
ยิงเลย ยิงเลยลูกน้องเยอะอะ
หมาที่
นี่
พี่ชอบคือ
ไอ้บอสด่านนี้มันโดนกันไกลทิ่มตายหรือไง ปล่อย แต่กันไกลอะอ้าวอวดโชว์ท่าไม้ตายเลยยิงเพลิน
ข้อสุดท้ายแล้ว
อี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 มีดอกกุหลาบด้วยเพิ่งสังเกต
ท้ายถูกด้วยนะ
ค่ะ Gertrud ตายแล้ว กริ๊งปล่อยไข่ไว้
ถามต่อไปจะมาภายใน3
ตูมอัปเดต10 นาที เฮ้ย10 นาทีเลยเหรอทำไมพวกนี้เล่นช้าวะ
ข้อนี้อยู่ในระดับ
โอเคค่ะ
เทวดา
เดี๋ยวต่อ part หน้า ด่าน2ชาลอตค่ะ